ในบ้านเมือง <coughs> ปัจจุบันนี้ มันมีสิ่งที่ <coughs> เพื่อ ปลอมปนเข้ามา <coughs> ในพระพุทธศาสนาของเรา มีมากมายหลายเรื่องหลายราวเหลือเกิน มัน มาข่าวเป็นเนื้อเดียวว่า เรื่องนี้พระพุทธเจ้าสอน อย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอน ของพระพุทธเจ้าอะไรเหล่านี้ อย่างที่เห็นง่ายๆ <coughs> ในปัจจุบัน วันนี้ก็พบคณะที่มามากัน เขาบอกเขาบวชชีพราหมณ์ ถือศีลแปด นั่งกรรมฐาน ก็ เคยพูดไว้ หลายแห่งแล้ว ว่าไอ้ชีพราหมณ์มัน มันไม่มีในพระพุทธศาสนา มีชีในพุทธศาสนานั่นมี คือชีที่โกนหัว โกนคิ้วเหมือนพระ นุ่งขาวห่มขาว หรือผู้ชาย ก็โกนหัวโกนคิ้วนุ่งขาวห่มขาวเหมือนกัน เขาเรียกว่า ถ้าผู้หญิงก็เรียกว่า ชีหรือโยมชี ถ้า ถ้านุ่งผู้ชายก็เรียกว่าชีผ้าขาว นี่คือ ที่จริงคำว่าชีนี้ ในพระไตรปิฎกเขาไม่พบเหมือนกัน ว่ามี ที่ทำอย่างนี้ แต่ว่า คนไทยเราเอามาใช้ เป็นวิธีแบบ บวชแบบหนึ่ง อันนี้อย่างชีบวชชีพราหมณ์ ที่เขาว่า คือมันไม่โกนหัวไม่โกนหัว เพียงเพียงแต่ว่า นุ่งขาวห่มขาว อันนี้จะเรียกว่าชีมันก็ไม่ถูกไอ้ชีเป็นผ้าขาวว่าชี อันนี้ไอ้ชีพราหมณ์ เลยวันนี้ก็ ใครมันมาจะบวช เขาบอกเขาไปบวชกับพราหมณ์มาสิชีพราหมณ์ ที่นี่มันพุทธศาสนา บวชชีพราหมณ์ไม่มีในพุทธศาสนา มันคนละศาสนากัน ศาสนาพราหมณ์ เขานับถือพระอิศวรพระนารายณ์นุ่น ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า ท่านถ้าบวชชีพราหมณ์ ก็รักษาศีลแปดเหมือนกันเลย ศีลเหมือนกัน แต่เขาต้องปฏิบัติอย่างพราหมณ์ บวชชีพราหมณ์แล้วจะปฏิบัติทางพระนิพพาน มันก็ผิดซะแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทิฏฐิคือความเห็นผิดมันมีอยู่แล้วว่าฉันบวชพราหมณ์ แต่ปฏิบัติพุทธ มันเป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด นี่ ถ้าที่ยุ่ง แล้วก็ที่นอกจากนั้น <coughs> เรื่องลัทธิไสยศาสตร์ต่างๆ ที่ ทำ ของขลัง ที่อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียว ฟันไม่เข้า ยิงไม่ออกยิงไม่ถูก หรือ ลงหน้าหน้าทองที่หน้าผากเพื่อเป็นมา เอาน้ำมันเนี่ยทาทาที่ระหว่างคิ้ว แล้วก็ทองคำเปลวเสกคาถาเข้า ขยี้ขยี้ลงไป แล้วก็ลงตัวหน้า หน้าและตัวอักษรขอม ว่าเป็นหน้าหน้าทอง แล้วก็ ทำน้ำมันหอม แป้งหอม สารพัดหน้า ให้คนรัก อะไรเหล่านี้ มันไม่มีในคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็แต่การกระทำของผู้กระทำนั้น ก็ไม่วายที่จะเอา ธรรมธรรมะของพระเจ้าไปใช้ มีตั้งนะโม มีตั้ง สวดมนต์ แล้วก็มีตัวคาถาของเขา ไอ้ตัวคาถาก็เหมือนกันเลย คาถานี้ มันก็เป็นชื่อของพระเสวลี เป็นเจ้า แห่ง ลาภ คือฝ่ายพระ ของเรา พระสังกัจจายด้วยองค์หนึ่งพระศรีวลีด้วย แต่พระสังกัจจายคนชอบปั้นรูป พระสังกัจจายคือที่พุงพลุยพลุยร่างอ้วน ส่วนพระสังกัจจายก็ ที่เขาทำกันจังรูปหล่อ <coughs> รูปหล่อก็ที่นี้ บาทมีตลปัด เอาอะ เป็นมหานิยม เป็นผ้ายัน แล้วก็การค้าก็ ทำนะ นางกวัก กวักมือเป็นรูป ผู้หญิงนางกวักมือมีแลกยันรอบๆไอ้ยันต่างๆนั้นก็เหมือนกัน ก็มีคำของธรรมะเข้าไปอยู่ เป็นว่านะโมพุทธายะ อะไรเหล่านี้ แล้วก็คาถาของพระศิวลี ที่ทำให้คนหลงคนคลั่งไคล้ เขาเอาหัวใจ ของ พระศิวลี มาว่าที่ว่านาชาลีติอะไร นั่นคือหัวใจของพระศิวลี ก็เขียนเป็นหนังสือขอมเหมือนกันทางในผ้ายันที่ทางมหานิยม ที่แขวนตามร้านค้า นี่แหละที่ว่าเอามาปนถ้าก็สิ่งเหล่านี้เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้า ได้ห้ามทั้งนั้น ห้ามไว้เป็นวินัยของพระ พระใดทำเข้า ก็ ปรับโทษทั้งสิ้นไม่ยกเว้น แต่ก็ยังมีกระทำกันอยู่ นี่ มันเป็นเรื่องที่ ให้เรานี้หลงไหล เพ้อฝัน ก็เหมือนอีกอย่างหนึ่ง วิชา หมอดู ไปให้ดูพอรู้สึกไม่สบายใจก็แล้ว หรือการค้าการขายไม่ค่อยจะดีเข้าไปให้หมอดู ให้หมอก็ดูว่าเคราะห์ไม่ดี โชคไม่ดี พระพระราหูเข้าพระเสาร์แทรกอะไรเหล่านี้ ต้องสะเดาะพระเคราะห์ พูดถึงพระราหูพระเสาร์พระอาทิตย์พระจันทร์ มันก็เป็นดวงดาวดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้า ก็ลอยอยู่เหมือนโลกเราที่ลอยเราเหยียบเหยียบเดินเดินอยู่ทุกวันเลย เป็นโลกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง มีพวกเทพเทวดาก็อยู่กัน มนุษย์ที่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่มีหรอก นอกจากโลกเรานี้ พุธดวงเดียวพระเสาร์ดวงเดียว พระพฤหัสดวงเดียว ว่า ดาวพวกนี้จะ คอยสอดส่อง ดูว่ามนุษย์คนนี้จะต้องให้โทษมันอย่างนั้นหรือ นี่อ่ะ มันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไสยเวท มันเรื่องเหล่านี้เป็นของพราหมณ์ แต่ ที่เอามาทำกันบรรดาหมอดูทั้งหลาย เขาดูแล้วว่า ดาวให้โทษ เทวดาให้โทษ จะต้องใช้วิธีทำบัตรพลี สะเดาะพระเคราะห์ ให้หาย เช่นว่าพระราหูเข้าก็ต้องส่งต้องทำพิธีรับพระราหู ดาวราหูกับโลกเรานี่แหละคือราหูที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี่แหละ นี่เขาเรียกว่า ดาวราหูละ เธออยากรู้ความจริงก็ตอนที่เป็น จันทรคราส ที่อมดวงจันทร์มืดนี่แหละเงาของโลกนี่แหละ เป็นบังดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์เป็นเงาบังดวงอาทิตย์ เพราะโลกเดินอยู่ระหว่าง ข้าวเส้นศูนย์กันพอดี ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ ดวงจันทร์มันเล็กกว่าโลกเราสิบหกเท่า โลกจึงบังได้มิด บังได้สนิท เป็นเวลาทั้งชั่วโมง เพราะเงาของโลก แล้วก็ คราวนี้พระนั่น ถึงเวลาคนที่เกิดวันพฤหัส เขาถือว่ามีกำลังสิบเก้า พออายุสิบเก้าปีแล้วก็ พระราหูต้องเข้าเข้าเสวยแหละเข้าเสวยอายุ เรียกว่าเข้ามาอยู่กับเราแหละ ราหูนี่มีกำลังสิบสอง สิบสองปี ต้องมาอยู่กับเราสิบสองปีแล้วราหู แล้วก็ยังมีดาวอะไรจรมาอยู่ ยุ่งไปหมด คราวนี้ทำพิธีรับราหู ข้าวเครื่องเส้น ต่างๆนั่นแหละ นางว่าองค์การกันเชิญอย่างนั้นอย่างนี้ เคยไปเห็นเคยไปพบ คือข้างโลกโลกให้ว่าแม่เจ็บหนัก ให้หมอมาดู หมอก็บอกเรา ราหู ราหูออก จะต้องส่งพระราหู หรือข้าวก็ไม่รู้จำไม่แม่น พอนิมนต์ไปด้วยพอนิมนต์ไปช่วยสวด มนต์พาหุงให้ เรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของนิมนต์เราเราก็ทำของเราไม่เกี่ยวข้องกัน พอไปนั่งสวด ให้เราก็นั่งว่าองค์การ พอสวดเสร็จ เขาถวายเป็นสตางค์แดง สักสองบาท หรือบาทกว่า หมอราหูก็เอาสตางค์ที่ถวาย ถวายมาวัด พอกลับมาถึงวัด วันรุ่งขึ้น ลูกสาว ก็มานิมนต์พระไปสวดพระอภิธรรม ราหูออกเลยราหูพาไปเสียด้วย มันเป็นอย่างนี้ ที่เราที่เห็นมา แต่คนเราก็ยังเชื่อ คราวนี้ก็ยังเชื่อต่อไปอีกว่า ความเมื่อโชคชะตาไม่ดีแล้ว สะเดาะพระเคราะห์ รดน้ำมนต์ ไม่รู้น้ำมนต์อะไรเหมือนกัน ที่รด ให้ที่ว่าเคราะห์นี่มันหายได้ พระที่พระบางองค์ เก่งอีก ทำพิธี ไล่กรรมไล่ แก้กรรม กรรมที่มีกรรมบาป ทำกรรมบาปกรรม อกุศลกรรมเขาแก้ได้ แม่มันยุ่งใหญ่ เราผู้ประพฤติธรรมอย่าไปเชื่อ ในสิ่งเหล่านี้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เชื่อ ให้เชื่อกรรมคือทำดีได้ดี กรรมทำชั่วได้ชั่ว กรรมชั่วก็คือศีลห้าข้อใครทำผิดก็มันได้โทษต้องไปตกนรก ถ้าใครรักษาศีลห้าข้อได้ แล้วก็มีการทำทาน แล้วก็ตายไป มันก็ไปขึ้นเกิดบนสวรรค์นั่นแหละไม่ไปไหน พระพุทธเจ้าของเรานั้นสอนให้เชื่อกรรมจำให้มั่น ไม่ให้เชื่อโชคเชื่อลาง เชื่อดาวเชื่อเดือนเชื่อหมอดูหมอ ทำนายหมอดวงอะไรก็ตามห้ามเชื่อ จำไว้มัน ถ้าเมื่อ มันเจ็บมันไข้ขึ้นมาพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้ใช้ยารักษา ไม่ใช่ให้หมอดูมาสะเดาะพระเคราะห์แล้วไข้มันจะหาย ตายตรงนั้นแหละคือสะเดาะไป ไอ้ไอ้ ทั้งทั้งที่บอกก็อย่างนี้ก็ยังไม่เชื่อ คนเรานี้ ความที่ว่าพระพุทธเจ้าว่ามีโมหะคือความโง่ความหลง มันก็เป็นอย่างนี้เลย ถ้าเมื่อเราได้สดับสับฟังของคำพระพุทธเจ้า อย่างหลวงพ่อนี้ก็ อายุก็เกือบแปดสิบก็แล้วศึกษาค้นคว้าในเรื่องเหล่านี้มา เมื่อก่อนก็เชื่อเชื่อไปเหมือนกันแหละหมอดูหมอเดา ตามตามเขาไปบ้าง แต่ตอนหลังๆนี่พิสูจน์แล้วมันไม่จริง บางทีมันก็บังเอิญใกล้ๆไปบ้างเหมือนกัน แต่ก็ลงท้ายมันก็ไม่เชื่อ เมื่อมาบวชมาเรียนแล้วปฏิบัติธรรมแล้ว จึงได้รู้ชัดแจ้งว่า ทำชั่วก็ได้ชั่ว ทำดีได้ดีแน่ นี่เหมือนที่ วัดนี้เป็นวัดที่ ร้างแล้วก็พระอยู่ไม่ได้ ถึงหกปีไม่มีเกินหกปีนั้นไม่มีอ่ะ เพราะทำชั่วมาบวชที่วัดนี้ ทำผิดทำชั่วกัน เลยเทวดาเทวดาที่เขารักษาเขารักษาธรรมเขาไม่ได้อยู่เขาไล่ โดยวิธีให้เจ็บให้ไข้เลย แต่เมื่อหลวงพ่อมาบวชแล้ว ได้ ปฏิบัติธรรม ด้วยจริงจังด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยความเสียสละ แล้วก็ สามารถรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าได้และสั่งสอนจิตอยู่ถึงปัจจุบันนี้ นี่เพราะทำดีแท้ๆที่ทำให้วัดที่ร้างนี้หมดหายร้างแล้วเห็นอยู่ง่ายๆหายร้างแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อย นี่เพราะทำดีสร้างบุญสร้างกุศลไม่ต้องไปดูที่อื่นดูที่นี่อ่ะ ดูเอาเถอะ แต่พอ ทุกๆวันเราจะเห็นคนเข้ามาทำบุญทำทานมาเที่ยวด้วยแล้วก็ทำบุญด้วย ทุกวัน นี่ ทำดีได้ดีไหมเถอะ แล้วก็ศิษย์ทั้ง ศิษย์หาวาเตต่างๆที่อยู่อาศัยกับวัด กินอยู่หลับนอนกับวัด ก็กินอิ่มนอนหลับกันทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง มีสิ่งที่ บริโภคอุปโภคครับครบครัน ไม่มีอะไรบกพร่อง นี่ก็เพราะบุญเพราะที่ผู้ที่อยู่ทุกๆคนก็ทำบุญกัน และบารมีที่หลวงพ่อมีที่ทำอยู่สร้าง ก็ทำบุญทุกวัน จิตไม่เคยคิดเลยว่าจะทำอะไรให้มันชั่วไปบ้าง แต่ว่าอยากได้ของใครบ้าง ไม่มี ไม่เคยคิดถึงแม้ที่ใครจะมาทำอะไรสักเท่าไหร่ก็ตาม ก็ไม่เคยจะว่ารู้สึกว่า อิ่มใจพอใจอยากจะยิ้มอยากหัวเราะก็ไม่มี เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ยินดียินร้าย ในสิ่งที่ชั่วที่เสียมากระทบกระทั่งก็ไม่ได้ยินร้าย ไม่โกรธไม่ขึง และที่มีลาภการมา หลายๆด้าน อยู่ทุกทุกวี่ทุกวัน ก็ไม่ได้ ตัวลอยใจลอยจิตเบิกบานขึ้นก็หาไม่ เป็นปกติเป็นปกติธรรมดา นี่ คือเป็นสัจธรรมการ เรา บางคนที่ยังฝัง จิตใจอยู่กับพวกโชคตกลางนั้น ก็ลบเสีย ของพ่อก็เคยมี สันหลังยังลายอยู่ทั้งหลายแถวอยู่ ที่จริงก็ยังไม่ครบร้อยแปดตัวถ้าครบร้อยแปดตัวไม่รู้จะเป็นไอเสือไหนก็ไม่รู้ เพียงหกสิบกว่าตัวนี้มันก็ร้อนเหมือนกับอยู่กองไฟอยู่แล้ว ตอนที่ทำพิธีอ่ะ เขาทะเลาะกันตรงไหนก็จะเข้าไปตรงนั้นเขายิงกันตรงไหนก็จะเข้าไปตรงนั้นอ่ะ มันบ้าคาถา แต่เมื่อหยุดเสร็จแล้วไอ้นั่นก็ไม่มีพิษสงอะไร ไม่มาแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรก็หาไม่ ฉะนั้นในการแสดงธรรมนี้ ในวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนปลดเปลื้องใจของตน ในเรื่อง ไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรก็ตาม ให้หาหันเข้าหาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง จิตมุ่งหยุดที่ที่พระนิพพานแห่งเดียว ตั้งความมุ่งหมายไว้ที่นั่น ไม่เลือกอย่างอื่น ส่วนจะได้จะถึงเมื่อไหร่นั้น อยู่กับบุญวาสนาที่ตนสร้างมาในอดีตด้วย และที่กำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วย ประกอบกัน และ เมื่อถึงคราวถึงวันถึงเวลา ไม่มีใครจะดึงได้หรอกผู้ที่เข้าพระนิพพานไม่มีใครดึงไว้อยู่ และก็เช่นเดียวกัน ถ้าบุญวาสนาที่สร้างมายังไม่ครบยังไม่พอยังไม่เต็มยังไม่เปี่ยม ถึงใครจะช่วยดันหลังสักกี่ร้อยกี่พันคนก็เข้าไปไม่ได้เหมือนกันพระนิพพาน จบตรงนั้น